กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ อาตอนนี้ก็กินข้าวเช้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากช่วงเช้านะครับแอดวิไลได้ปล่อยไปแล้วนะครับอนงลักษ์นะครับมาเป็นสำนักแรก สำนักต่อไปก็ คงจะเป็นแนวทางของแม่เกสรที่แอดวิไลได้เกริ่นไว้นะครับเด่นบนล่างนะครับ อางวดที่ผ่านมานะครับ มาทั้งสองตัวเลยนะครับ แนวทางของแม่เกสรเด่นบนล่างนะครับ อตอนนี้แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นเพิ่นจกกระเป๋าเงินเพิ่นจะเอาเงินให้บ่ เฮ็ดหยังอ่ะ สิเอาเงินให้บ่
เอาอยู่บ่
ฮะ
เอาอยู่บ่เงิน
โอ้ยเอาแล้วเนาะเฮ็ดอยู่นี่ก็อยากได้เงินล่ะ โอ้
บ่ให้ซ้ำ
<laughs> บ่ให้ซ้ำเดให้ซื้อบ่ให้ ครับเอาแนวทางตัวเลขนะครับมีมาฝากกันนะครับ อ่าคือยัดวิไลบอกนะครับสำนักใดมาเร็วกับปล่อยให้เร็วโอ้เพิ่นสิท่าครีม อ่าเพิ่นสิเสริมสวย
บ่ได้ทาครีมหลายมื้อละ
เนาะ สิไปเล่นอันคอนเสิร์ตหมอลำบ่
โอ้
คือท่าแป้งแต่งตัว
บ่เล่นคอนเสิร์ตเด้อ
ลำเป็นบ่นี่ ร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังด้วยจักเพลงสองเพลงด้วย แม่บ้านเพิ่นร้องเพลงเก่งๆเด้อ เอฟ ซี อันอัน ดาราคาราโอเกะนี่นี่ ยามมีงานบุญงานหยังเพิ่นล่ะ คล้องไม้ เอาจักเพลงดู
นามสกุลฟองไม้
ฮะ
นามสกุล
เอาจักเอาจักเพลงให้ เอฟ ซี ฟังด้วยจัก จักก่อนดู เอาสาวบางกรวยนี่นะกำลังฮิตๆอยู่นี่ เอาเรื่องนู่นร้องได้บ่สาวบางกรวย กำลังดังกลับมาดังอีกสาวบางกรวย ของออนอรดี เอาลองได้ไหมล่ะจักเครื่อง เดี๋ยวสิให้ เอฟ ซี เบิ่งตัวเลขแม่เกสรก่อนฟังเพลงก่อน โอ้บ่บ่ลอง เอาครับหลังจากกินข้าวน้ำแรงง่ายแล้วนะครับเพิ่งกินข้าวนะครับแม่บ้านเพิ่งกลับมาจากสวนยาง นะครับ อ่าก็พูดคุยกันไปนะครับสัพเพเหระ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขนะครับของคุณแม่เกสร เด่นบนล่างนะครับงวดที่ผ่านมานะครับคือหมู่ว่านนี้เอง ครับเด่นบนล่างของแม่เกสรมาทั้งสองตัวนะครับ ก็คือมาเก้ากับสองนะครับ อ่าคุณแม่เด่นมาแปดเก้าสองนะครับ อ่าเก้ากับสองมาบนนะครับถือว่ากอดข้อกันมาเลยแตกสามเก้าสองนะครับหมู่ว่านนี้ อ่าแนวทางรัฐบาล อ่าชุดบนนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือ ห้า ศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดนี่เนาะ ถ้าจำว่าผิดห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสองนะครับห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสองรางวัลที่หนึ่ง ปรากฏว่า แนวทางของคุณแม่เกษรเด่นบนล่างนี่มาถึงสองตัวนะครับนี่ หลักฐานเอามาให้เบิ่งกันนะครับ แปดเก้าสองนะครับ แอดวิไลลงให้ตั้งแต่วันที่สี่นะครับมิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแม่เกษรบอกว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์อีหลีครับเก้ากับสองกอดคอกันมาบนนะครับ แนวทางชุดนี้ของแม่เกษรสำหรับชุดนี้นะครับจะเป็นเด่นบนล่างนะครับ เด่นล่างกับเขานะครับงวดนี้ ของแม่เกษรนะครับเด่นล่างก็มานะครับ เดี๋ยวได้ชุดเด่นล่างมา แอดวิไลก็จะมานำเสนอให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เข้ามาเบิ่งกันนะครับเป็นเด่นบนล่างนะครับ อากาศร้อนแห้งนะครับมื้อนี้เบิ่งแล้ว แดดจ้ากันเลยนะครับ แม่เกสร งวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกแปดนะครับ แนวทางเป็นเด่นบนล่างนะครับเดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่นะครับ เด่น เด่นบนล่างนะครับ ฝากแชร์ไปนะครับให้กำลังแรงใจ คุณแม่เกษรนำ แอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ นะครับคุณแม่เกษรที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับเป็นสำนักที่สองนะครับ อ่าเป็นสำนักที่สอง ถือว่าต่องวดกันเลยนะครับ อ่าช่วงเช้าแอดวิไลนำเสนออนงลักษ์นะครับ อ่าสำนักใดมากก่อนก็คืออ่าปล่อยให้ เอฟ ซี ได้ติดตามก่อนเลยนะครับว่าถือว่าแม่เกษรมาเป็นสำนักที่สองนะครับงวดนี้ ครับเด่นบนล่างงวดนี้ได้มาที่ <coughs> ยังเหลือตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวใดมาติดตามกันสำหรับของเก่ากับของใหม่เดี๋ยวแอดวิไลจะเขียนให้เบิ่งนี่นี่คือของเก่า อางวดนี้เด่นบนล่างของแม่เกษรได้มาที่ เก้า เก้ายังอยู่นะครับ เก้า ศูนย์ สาม เก้าศูนย์สามนะครับ ลงให้วันที่ครับเขียนหลักฐานไว้พร้อม นะครับ ลงให้วันที่ครับมือนี้วันที่ สิบเจ็ดนะครับมือนี้ ลงให้วันที่สิบเจ็ดถือว่าต่องวดกันเลยนะครับ ลงให้วันที่สิบเจ็ด เอฟ ซี อย่าลืมนะครับลงเร็วอย่าลืมเป็นเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเลขเด่นจะมาคลิปเดียวจบนะครับ คงเหลือเด่นลางนะครับ ลงให้วันที่สิบเจ็ด มิถุนายน หกแปดนี่คือมือลงหลักฐานแนวทางนะครับ เก้าศูนย์สามปรากฏว่าเก้ายังคงอยู่นะครับ เก้ายังคงอยู่นะครับ แม่เกสรกับมั่นใจนะครับมา ล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม กลับมาล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับงวดนี้ เก้าศูนย์สามเอา เอฟ ซี มักชอบตัวใด นะครับฝากแชร์ออกไปนะครับให้กำลังแรงใจ คุณแม่เกสรด้วยนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ แม่เกสรอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ส่งตัวเลขมาให้นะครับแอดวีไลได้นำเสนอฝากตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันเอาสายวิ่งสายแลนนะครับ ถืออกโดนใจนะครับ หาตั๋วมาใส่เลยนะครับในนี่นะครับ เก้าศูนย์สามนะครับ งวดที่ผ่านมามาทั้งสองตัวนะครับเก้าสองเลยกอดคอกันมางวดนี้ อ่า เอฟ ซี มักตัวใดสามารถคัดเอาเลยนะครับจะเป็นบนล่างนะครับสามารถไปบนไปล่างได้นะครับเก้าศูนย์สาม อ่ะคลิปนี้จากลากันไปคลิปต่อไปรอเป็นของสำนักใดแอดวีไลจะนำเสนอให้ได้ติดตามกัน อยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ